หายากจัง
สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที Service นะครับ วันนี้อยู่กับ MacBook Pro A หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ เป็น สี่ พอร์ต Thunderbolt นะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ
คือตอนนี้กำลังหาอยู่พี่ยังหาไม่เจอ
เครื่องนี้ก็จะมาในอาการโดนน้ำนะครับ
หาที่ที่
แล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เสียด้วยนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยทำการซ่อมเมนบอร์ดด้วยนะครับ
ได้หาไม่เจอ
ระบบเมนบอร์ดนะครับ ชุดน้ำที่ลงเนี่ยก็จะลงในส่วนของตัวพอร์ตที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ที่เป็น ยู เอส บี Controller นะครับ แล้วก็ จะลงผ่านตัว Touch Bar คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ตัว Touch ไอ ดี ด้วยนะครับ เครื่องนี้ Touch ไอ ดี เสียด้วยนะครับ ต้องทำการเปลี่ยน Touch ไอ ดี ด้วย ถ้าทำการเปลี่ยน Touch ไอ ดี เนี่ย ตัวระบบชุดสแกนนิ้วนะครับ ก็จะใช้งานไม่ได้
ยังไงก็หาไม่เจอ
นะครับ ไม่สามารถ add Fingerprint ได้นะครับ เพราะว่าไม่จะไม่เจออุปกรณ์นะครับ เพราะว่า serial ตัว Fingerprint เนี่ยมันจะใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็ขึ้นสู่แบตเตอรี่แบตเสียนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่ขึ้นสวิตช์ก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่ นี่ก็
พี่นี่มีแบบเป็นเครื่องสร้างไหมพี่
นี่ก็เรียบร้อยนะครับนี่ใช้งานได้นะครับ ในส่วนตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถกดเปลี่ยนภาษาพิมพ์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าจอนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ นี่เรียบร้อย แบตเตอรี่เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ บอร์ดทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนอะไรที่มีโดนน้ำช็อตนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ พอร์ตชาร์จก็สามารถพอร์ตใช้ได้ทั้งหมดสี่พอร์ตด้วยกันนะครับ Touch Bar นะครับ ใช้ได้นะครับ test เครื่องเรียบร้อย โอเค โดยหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องนะครับ ส่งให้กับลูกค้าได้ใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ ขอฝากร้าน Smile ไอ ที Service ไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่และสดข้างหน้าครับ สวัสดีครับ